ฮีลใจแบบฉันมีปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วน้องต้องการฮีลตัวเอง วันนี้พี่เอามาให้4ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ยอมรับ เวลาน้องรู้สึกมีความรู้สึกไม่ดีขึ้นมามีความรู้สึกแย่ขึ้นมามันมี feeling ยังไง ก็รู้สึกแย่ ถ้าวาดเป็นภาพมันเป็นภาพเลยฮะ ความรู้สึกแย่ๆในใจเป็นภาพอะไรได้บ้าง ก้อนเมฆทึมๆมีไหม ฝนที่มันตกแต่ว่ามันไม่สดชื่นอะ ฝนที่มันตกพร้อมน้ำตา มีภาพอะไรอีก ภาพพวกนี้มันก็คือก้อนมวลของความรู้สึกแย่ หลายๆ ครั้งเราแยกได้ไหมคะว่าความรู้สึกแย่ของเรามันคือเรื่องอะไรมันคือความรู้สึกแบบไหนแยกได้ไหม ใครแยกได้เก่งเลยนะ พี่แยกความรู้สึกแย่ตัวเองไม่ได้แต่รู้ว่า รู้สึกแย่อยู่ใครเป็นอย่างนี้บ้าง โอ้ขอบคุณมากเราเป็นเหมือนกันเลยรู้สึกแย่อยู่อะ แย่ด้วยเรื่องอะไรบางทีก็ไม่รู้ตัว แย่ด้วยความรู้สึกแบบไหนไม่รู้รู้แต่ทึมๆเทาๆหนักๆหน่วงๆหาเหตุผลไม่เจอ แต่ก่อนสิ่งที่พี่ทำคือ ไม่ฉันไม่รู้สึกแย่ไม่หรอกมันไม่ควรจะรู้สึกแย่ ถ้าขั้นตอนแรกเรารู้สึกแย่แล้วเราไม่ยอมรับ มันจะแย่หนักเข้าไปใหญ่เพราะอะไร คำว่ายอมรับตรงข้ามกับคำว่า ไม่ยอมรับเก่งมากคำว่ายอมรับก็ตรงข้ามกับไม่ยอมรับคำว่าไม่ยอมรับมันมีอาการยังไงบ้าง ต่อต้านได้ไหม น้องลองเอามือของตัวเองขึ้นมาหนึ่งข้าง หันไปหาเพื่อนข้างๆ แล้วก็ดันกัน รู้สึกว่าเราใช้แรงไหมคะในการดันเมื่อกี้ดันกับเพื่อนเนาะคราวนี้ค่ะเอามือมาประกบกันค่ะ ดันเข้าไปค่ะ ดันอีก อย่าเอาแขนตกนะเราจะทำให้กระชับกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะเมื่อยมันเกร็งไหม แล้วใจของเรามันอยู่แบบนี้ตลอดหรือเปล่า เรากดดันใจตัวเองเราใช้แรงต่อต้านกับบางอย่างตัวเองแบบนี้กับใจเราหรือเปล่า แล้วใจของเรามันจะไม่ล้าได้ยังไง ทำยังไงดีมันเกร็งขนาดนี้ทำไงดี ผ่อน ผ่อน คลาย ฉะนั้นถ้าเราไม่ยอมรับสิ่งที่ตามมาต่อต้านเมื่อไหร่ที่หนูต่อต้านหนูใช้แรงบางคนบอกฉันไม่ใช่สายต่อต้านฉันเป็นสายหนี หนีใช้แรงไหมลูก ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ลุกขึ้นแล้วเราลองวิ่งไล่จับกันในห้องดีไหม ถ้าน้องต้องวิ่งไล่จับอะไรสักอย่างหนึ่งเหนื่อยไหมคะ แม้กระทั่งหนี ก็ยังใช้แรง แต่ถ้าเรายอมรับจะเป็นยังไง น้องก็นั่งเฉยๆแบบนี้ต่อไปถูกปะ ไม่มันไม่เหนื่อยที่เราต้องใช้แรงต้านไม่เหนื่อยที่เราจะต้องใช้แรงวิ่งหนีเพราะเรายอมรับ ฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้สึกแย่ๆไม่ว่ามันจะ ทึมเทาหนักหน่วงอย่างไรความรู้สึกแย่นี้ก็แค่ยอมรับว่าเรารู้สึกแย่ อันนี้พี่เอามาจากหนังสือเรื่อง Anxiety Relief for Teens นะอันดับที่2ค่ะพอยอมรับเสร็จเราต้องให้อภัยตัวเองนะ หลายๆคนบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดเราจะต้อง เหมือนบอกตัวเองสอนตัวเองหรือว่าพูดไม่ดีกับตัวเองอะ เป็นไหมใครเป็นไหมมันตำหนิตัวเองเราไม่ดีพอหรือนู่นนี่นั่นทั้งหลายมันมีคำพูดที่ ถ้าคนอื่นมาพูดกับเราด้วยภาษาเนี้ยเราก็คงเจ็บปวดเหมือนกันแต่แปลก เรากลับหยิบภาษานั้นพูดกับตัวเราเอง แล้วเราคิดว่าเดี๋ยวสมองมันคงจะได้เรียนรู้แหละ เราเคยได้ยินคำว่าเรียนรู้จากความเจ็บปวดไหมคะเรียนรู้จากบทเรียน แต่จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะคะคนเขียนก็เป็นคนที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับสตินี่นะเขาบอกเลยว่า สมองของเราจะเรียนรู้ได้ เมื่อเราใจดีกับตัวเอง พวกชาวตะวันตก เขาเรียนรู้จากการกดดันตัวเองมาก่อน กดดันใส่ พลังเข้าไปเพื่อมุ่งมั่นไปให้ผ่านไปให้ได้ แต่เขาก็มีงานวิจัยที่มาสรุปแล้วว่า สิ่งที่มันดีต่อสมองเพื่อการเรียนรู้คือโหมดของการกรุณาต่อตัวเอง โหมดของการที่เราใจดีกับตัวเองพอเราอยู่โหมดนี้ปุ๊บสมองเปิดการเรียนรู้ทันที ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแย่ แล้วเราก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองเลยแล้วเราก็ยังว่าตัวเองทำไมเราเป็นแบบนี้ทำไมอย่างนี้ สมองเราก็ยิ่งไม่เรียนรู้อะไรอีก หนักเข้าไปใหญ่ พี่ให้ อภัยตัวเองได้ยังไง ก็เราตอนนี้มันยังได้เท่านี้ ก็ตอนนี้ยังได้เท่านี้จริงๆก็อยากทำได้ดีกว่านี้แหละแต่ว่ามัน ตอนนี้มันได้เท่านี้เรื่องนี้เราติดเรื่องนี้มา3 ปีแล้ว5 ปีแล้วมันไม่ได้เพิ่งเป็นวันเดียวฉะนั้น มันได้แค่เนี้ย ก็ได้แค่นี้ แล้วก็จบหรือเดินต่อหรือยังไม่พร้อมเดินต่อแต่มันไม่ต้องมาแบบทำไมแกได้แค่นี้ ทำไมเรื่องนี้ไม่ได้สักทีแล้วเมื่อไหร่จะได้เราชอบเพื่อนที่จะมาพูดกับเราแบบนี้ไหมคะ เราไม่ชอบที่เพื่อนจะมาพูดอย่างเราแบบนี้เนาะดังนั้นเราก็ไม่หยิบสิ่งนี้มาพูดกับตัวเราเองเช่นเดียวกันอ่ะ2 ข้อผ่านไปแล้วนะคะโอเคไหม มาดูข้อต่อไปอันที่3ค่ะน้องต้องอยู่ในโหมด สงบ หนังสือเล่มนี้ใครเคยเห็นไหมคะ เป็นด็อกเตอร์ที่ทำเรื่องเชี่ยวชาญเรื่องสมองแหละแล้วเขาก็มาใช้การบำบัดอะไรต่างๆเนาะแล้วเขาเป็นเล่มที่คุยกับโอปราห์วินฟรีมันจะเหมือนการพูดสัมภาษณ์ เล่มหนามากแต่อ่านแล้วก็สนุก แล้วพี่มาเจอ key หนึ่งที่มันน่าสนใจมากเลยเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีสมองหลายส่วน แล้วมันก็มีสมองเหมือนกับสัตว์ด้วยนะส่วนที่เป็นวิวัฒนาการมาแบบสัตว์ก็มี แต่มันมีสมองอยู่ส่วนหนึ่งที่สัตว์ไม่มีแต่มนุษย์มี ส่วนนั้นเรียกว่าคอร์เทกซ์ นะเขาเรียกว่าคอร์เทกซ์สมองส่วนคอร์เทกซ์เนี่ยแหละจะมีแล้วสมองส่วนนี้มันจะทำได้ดีทำงานได้ดีใช้ได้ตอนภาวะที่สงบ มีเรื่องราวหนึ่งค่ะ นะเขาเล่าในเรื่องนี้ให้ฟังว่า ตอนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะ เด็ก3 ขวบ เห็นพี่สาวตัวเองถูกลักพาตัวไป1 สัปดาห์ผ่านมาพี่สาวก็ตายเพราะถูกฆาตกรรม FBI อยากได้ ข้อมูลจากเด็ก3 ขวบคนนี้ แต่เด็ก3 ขวบคนนี้ ช็อกอยู่ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอ่ะก็เด็กๆ FBI อยากได้ข้อมูลเพื่อไปจับผู้ร้ายเนี่ย ทำอย่างไรดีเขาก็ไปเชิญด็อกเตอร์คนนี้ ให้ไปคุยกับเด็ก3 ขวบโจทย์ของด็อกเตอร์คนนี้บอกว่าอะไรรู้ไหม เราจะคุยกับเด็กยังไงให้เด็กใช้ cortex ใช้สมองส่วน cortex คุยกับเรา อ่านเล่มนี้ไปเล่มนี้มาจะเริ่มเหลือเราหน้าตาเหมือนสมองแล้ว ให้ใช้ส่วน cortex หรือส่วนที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์คุยกับเรา เขาก็ดูแล้วเด็กต้องรู้จักมีความไว้วางใจเขาจะมีขั้นตอนนะคะพี่เล่าย่อๆแล้วกันนะก็จะต้องให้เด็กไว้วางใจก่อนอันดับแรกเลยนะเขาไปหาเด็กคนนี้ปุ๊บทำไงรู้ไหม ไม่ได้พูดอะไรเลยนะแต่ไปในห้องที่แม่ของเด็กคนนี้อยู่ด้วยแล้วก็มีเด็กคนนี้อยู่แล้วก็คุยกับแม่ไม่ได้คุยกับเด็กเลย เด็กก็มองๆแล้วเขาอยู่แป๊บนึง5 นาทีเขาก็ออกไป อีกสักพักนึงก็เข้ามาใหม่ แล้วก็เริ่มทำกิจกรรมร่วมกันกับแม่ แล้วก็ออกไป อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอ๋อเด็กเนี่ยเขาจะต้องเริ่มรู้สึกไว้วางใจฉะนั้นเขาเห็นคนนี้มาคุยกับแม่ มาหาแม่หลายครั้งแล้วก็หลายครั้งคือไม่กี่นาทีออกไปแล้วเข้ามาใหม่นะห่างไปแป๊บนึงก็เข้ามาใหม่ ก็เริ่มทำให้เกิดความไว้วางใจเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปจนเข้าไปเล่นกับเด็กได้จนเด็กอ่ะชวนให้เขามาเล่นด้วยนะคะก็มีกระบวนการทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเอง จนเด็กเริ่มไว้วางใจแล้วก็เปิด แล้วก็อยู่ในภาวะที่คอเทคทำงานคราวนี้แหละเขาก็เริ่มถามเพื่อให้เด็กเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นได้ สิ่งเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้พี่ถ่ายรูปมาจากหนังสือนะคะ มองเห็นไหมนะนี่ค่ะเขาบอกเลยว่าในการทำงานของสมองขึ้นอยู่กับสภาวะไหนนะคะมีตั้งแต่สงบตื่นตัวเตือนภัยหวาดกลัวแล้วก็เสียขวัญ เด็ก3 ขวบเมื่อกี้อยู่ในภาวะเสียขวัญถ้าคุยกับเด็ก3 ขวบในภาวะเสียขวัญเด็กจะใช้ สมองส่วนก้านสมอง ไม่ใช่ส่วนสมองที่ฉลาดของมนุษย์คุยอะ IQ ที่เสียขวัญอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-80 นะเนี่ยแต่ถ้าเป็นภาวะที่สงบค่ะ จะใช้สมองส่วนคอร์เทกซ์ทำงานนะจะทบทวนสร้างสรรค์จะ อะไรได้หมดและที่สำคัญ IQ อยู่ที่ 120-100 สูงสุดเลย ฉะนั้นสิ่งนี้เขาเลยบอกสรุปมาชัดเจนในหนังสือเล่มนี้เลยนะว่าถ้าเราอยากใช้ศักยภาพของสมองส่วนที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์ จงอยู่ในภาวะสงบ ตอนเรากำลังกลุ้มใจเรากำลังหนักใจเรากำลังทึมเทาอยู่ แล้วเราคิดหาทางออก น้องคิดว่าเราคิดบนความสงบไหม ใช่ไหมคะถ้าเราคิดอยู่ กับนี่นะคะความหวาดกลัวยิ่งเรากังวลยิ่งเราคิดมากอยู่ยิ่งเราจินตนาการต่างๆแล้วมันไม่สงบเราไม่ได้ใช้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์ในการแก้ปัญหา นะคะ จากทั้งหมดนี้พี่ก็เลยสรุปสำหรับพี่นะแล้วพี่ใช้แนวทางนี้นะคะ ว่าถ้าอยากจะฮีลใจตัวเองตอนที่มีปัญหาหนักๆ 1. ยอมรับซะว่าเรารู้สึก แย่อยู่ นะคะเพราะถ้าเรายอมรับเราจะได้ไม่ต้องต่อต้านไม่ต้องต่อสู้ไม่ต้องวิ่งหนีแค่ยอมรับ เราก็ได้นั่งเฉยๆแล้ว 2. ใจดีกับตัวเองให้อภัยตัวเอง อย่าไปเฆี่ยนตีตัวเองด้วยคำพูด 3 ค่ะคือ ทำยังไงให้เราอยู่ในภาวะสงบ เพื่อให้อะไร ให้สมองส่วนที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์เขาทำงานได้แล้ว4เราก็ค่อยหาทางออก คำถามนะเมื่อวานพี่ก็ไปพูดเรื่องนี้ที่ศิลปากร น้องคนนึงเดินมาถามบอกว่าหนูยอมรับนะคะว่าหนูรู้สึกแย่ แต่ว่า สุดท้ายมันก็แป๊บเดียวเองอะค่ะ ได้อยู่ประมาณ1วินาทีแล้วก็มันก็กลับไปคิดวนเรื่องนั้นอีกอะยังไงดี ถ้าเรายังไม่พร้อมจะก้าวต่อไปนะคะโอ๊ยอยากจะสงบจังเลยแต่ตอนนี้มันก็คือยังรู้สึกแย่อยู่ไปถึงจุดนั้นไม่ได้เป็นไงอะ ก็ต้องให้อภัยตัวเอง เราได้แค่นี้ เรายังไม่พร้อมสงบ นั่นแปลว่าถ้าเรายังไม่พร้อมสงบก็อย่าเพิ่งไปหาทางออก เราก็ยังอยู่ยอมรับไปก่อนอย่างน้อยเราก็ยอมรับว่าเรายังรู้สึกแย่เราอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเหนื่อยไปดีแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยไปต่อต้านแล้วเราอยู่กับอารมณ์นี้สักพักหนึ่ง ไปก่อนอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่ต้องเร่งไปหาทางออกก็ได้ โอเค เรื่องนี้โอเคไหมคะใครคิดว่าเรื่องที่พูดนี้มีประโยชน์ยกมือหน่อย ปรบมือให้พี่หน่อยค่ะขอเวลากินน้ำนิดนึง